สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน เขาป่าหาเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ จักกี่หมานบ่หมานเด้อไปคอยลุ้นกันเด้อไป ไปกันเลยวันนี้ วันหยุดวันอาทิตย์ เด้อพี่น้องเด้อนู่นมาหลายคนอยู่พี่น้อง เขาป่าหาเฮ็ดคือเก่าวันนี้ จักกี่พากันหมานบ่หมานหมานคือเก่านั่นแหละ นู่นสามคน นู่นอีก เสือสีม่วงเหมือนเดิม <laughs> เขาป่าหาเฮ็ด พี่น้องป่าลุงทุกกูทุกคน เด้อมาหาเฮ็ดก็อย่าด่วนเด้อ เลื่อนหูเลื่อนตาก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮ็ดจีทุกคู่ทุกคน เด้อยายดวนได้เฮ็ดคนดอกใหญ่ๆจะถ่ายดูเด้อจ้ะเด้อ
ไม่ใช่
บากหอมลุมแล้ว
เด้อพี่น้องจ้าลูกชายเก็บเห็ด
ข้าก็เฮ็ดเห็ดเลย
ไอ้น่ะเจ็บตะกา
เห็ดขอนใหญ่ใดมากินเต็มตะกร้าเด้อพี่น้อง ดูเด้อลูกชายไปเก็บเห็ดขอนมาพี่น้องจ้าเต็มตะกร้าเลย บอกกอก
คอนมันอยู่บนตังอยู่บนกะคอน
แต่ว่า
เออไออีอีอันนี้มันอยู่กับคอนต่ำ
มันเหนียว
ดูเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีสองหมู่
สิบโลดอกเลยพากันได้เต็มตะกร้า
โอ้ใช่กินเห็ดเผ็ดเนาะเตะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็
เผ็ดเผ็ดอืมใหญ่
เดี๋ยวมันก็อยู่ก็ค้อนใหม่อืม
มันกินได้อืม เคยเก็บไปอยู่
ไปวางไอ้ละกินแต่ดินใครคูด
ตาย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 
ว้ายไอ้หนูเอาไปกินซะเฮยดีกินออนดีกินไปลาบ
โอ้ เฮ็ดโคนอุ้ย
อืมแต่มันเชิญจะเกียเนาะ แต่ป้าเอากิน
โอ้มีกิน
ถือเถอะยาย
เด้อ ตื้อตัวยาย
เออมาตามมา
เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดปลาดงเต็งงอก ปาดมีแต่ดอกใหญ่ๆเฮ็ดคนเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดตะไคร้
เห็ดโคนไหม
อืมดูยายยวงใดวะ ปาด
เห็ดคนแดงดู
อืม เฮ็ดคนจ้านุ่นปลาเด้อกำลังลงหาอีก
เดี๋ยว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 ให้ถ่ายจากคลิปด้วย
บ่รู้จักพอเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วนะ มันคือเก่าเด้อจ้าเด้อ
เนี่ย
มันคือเก่า
ยก
เห็ดโคนใหญ่
เฮ็ดคนใหญ่เด้อ
โคนใหญ่
เด้อพี่น้อง
เฮ็ดเขาไข่จ้าพี่น้องจ้า
ยายยวงเด้อยายยวงยกด้วย
แต่กระโจงมันกินเม็ดทางเลย
ได้แล้วครับเห็ดกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
ไป เขาป่าหาตัวเด้อจ้าเด้อ
ไข่เห็ดโคนครับดอกง่ายๆ
ได้กินตะกี้นั่นดิ
ครับเนาะ
ยายเดือน
อืม
เออ
ได้กินแต่ตะวิดเลย
เอาครับครับ เดี๋ยวนายจะถ่ายให้เบิ้งไม้อีกครับ
เดี๋ยวเห็นอีกยายดวนจะถ่ายให้พี่ให้น้องดูอีกเด้อมันคือเก่าแล้วจ้า ไปนะตามกันไป เขาป่าลูกเก้นป่าลุงแตกป่าเผ็ดเด้อพี่น้อง ยายดวนที่พาเขาป่าอีกแล้ว ยังเขาป่ายังมีผลได้เรียกกันอีกแล้วเด้อจ้า บ่ดอก เออพี่น้องจ้ายายดวนก็เห็นเห็ด ตะมุกหมูดพี่น้องเอ้ย เดินเจนป่ากิน เห็นดอก ถ่าย YouTube จ้า
เห็นดอกทำไมยังหนังเก็บล่ะ
ยายดวน เฮ็ดตะมุกหมู เขากินได้อยู่ดอกน้อพี่น้องจ้า น่ะ เด้อ เฮ็ดอื่นไม่เห็นก็เห็นเฮ็ดแบบนี้แล้วนี่ มีน้ำด้านะ โอ้ยมันโรยมืดดอกบักใหญ่ ใหญ่นี่ เฮ็ดตะมุกหมู โอ้ยมันโรยมืดล่ะ มีแต่น้ำเต็ม เสียงจอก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  คือจีแสบอยู่ดอกเด้อนะ ดอกตุ้มหน่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เห็ดจมูกหมู ดอกใหญ่ใหญ่นี่